Rick Carlisle นะครับ ยอดโค้ชใน เอ็น บี เอ ในวัย หกสิบห้า ปี ที่ทั้งชีวิตเนี่ยมอบให้กับบาสเกตบอล ประสบการณ์ในการเป็นโค้ชเนี่ยเกิน สามสิบ กว่าปี เขาเคยหล่นคำสัมภาษณ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไว้ว่า เขาบอกว่าตอนนี้ เอ็น บี เอ กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน เรากำลังจะหมดยุคสเตฟเฟนเคอรีกับหมดยุคเลบรอนเจมส์ ยุคที่ซูเปอร์สตาร์อัดกันเนี่ยมันกำลังจะหมดลงแล้ว ระบบลีกของ เอ็น บี เอ กำลังจะเปลี่ยนไป ระบบทีมกำลังจะเข้ามาเติบโตอย่างรวดเร็ว เขามองว่าอนาคตอันใกล้ ช่องว่างของเลบรอนเจมส์กับเคอรี่จะมีซูเปอร์สตาร์หน้าใหม่เข้ามาทดแทน นี่คือคำทำนายของ Rick Carlisle เมื่อ สี่ ปีก่อน ตอนนี้นะครับทีมของ Rick Carlisle ทีมที่เล่นเป็นระบบทีม ทีมที่มีเกมที่ลื่นไหลกำลังพังงาดใน เอ็น บี เอ วันนี้เราจะมารู้จัก Rick Carlisle ให้มากขึ้น
ใต้แป้น STORY
อย่างแรกเลยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า Rick Carlisle ในช่วงเริ่มต้นอาชีพเนี่ย เขาเป็นผู้ช่วยโค้ชที่นิวเจอร์ซีย์เน็ต พอร์ตแลนด์ indianapacers ก่อนที่ในปี สองพันหนึ่ง เขาจะเริ่มก้าวมาเป็นเฮดโค้ชที่ดีทรอยต์พิสตัน ที่นั่นเนี่ยเจ้าตัวเริ่มเป็นเฮดโค้ชอย่างเต็มตัว นิสัยของเขา เขามักจะไม่พูดเอาใจใคร เขาเป็นคนที่พูดจาห้วนๆ เน้นทำงานหนักเป็นหลัก และก็ Rick Carlisle เป็นโค้ชที่ชอบการเล่นเกมรุก เขามักจะ control point guard เขาอยากจะสั่งเองจากข้างสนาม และให้ point guard ทำตามที่เขาคิดจากเกมที่เขาบัญชาจากข้างสนาม นี่คือวิธีการของ Rick Carlisle จะเห็นได้ว่าในตลอดทั้งชีวิตของ Rick Carlisle เนี่ย เขามักจะมีปัญหากับ point guard มาโดยตลอด ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงเริ่มต้นอาชีพ ในปี สองพันแปด Dallas Maverick ได้ jasonkidd มาร่วมทัพ ตัว Rick Carlisle ก็ต้องการปรับเกม jasonkidd ต้องการจะสั่งให้ jasonkidd เล่นเร็วขึ้น เดินเกมเร็วขึ้น ทำแบบที่เขาอยากทำ แต่ jasonkidd นี่คือ point guard ระดับตำนานของ เอ็น บี เอ หนึ่งในการ์ดที่ดีที่สุดในยุคเขา เขาเชื่อว่าเขาสามารถ control เกมได้ เล่นในเกมของตัวเองได้ คุมจังหวะของเกมได้ จะทำให้เห็นว่าในช่วงเริ่มต้นอาชีพ Rick Carlisle กับ jasonkidd มีปากมีเสียงกัน แล้วก็มีการถกเถียงกันว่าใครจะเป็นคนคุมจังหวะของเกม สุดท้ายแล้วเนี่ย เกมเนี่ยเขาทั้งทำงานกันสักพักหนึ่งเลย กว่าจะไว้เนื้อเชื่อใจ jasonkidd แล้วให้ jasonkidd เป็นคนคุมจังหวะของเกม จนเกมดัลลัสเนี่ยเป็นเกมลื่นไหลแบบที่เขาอยากเป็น ก่อนจะพา Dallas Maverick ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นเปลี่ยนจาก jasonkidd เป็นการ์ดจ่ายคนใหม่ๆเข้ามา ก็ต้องบอกว่าเขายังมีปัญหากับ point guard อย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้น Dallas Maverick ได้การ์ดจ่ายตัวเทพมาอีกหนึ่งคน นั่นคือ rajonrondo การ์ดจ่ายจากบอสตันเซลติก รอนโดในตอนนั้นเนี่ยเป็นการ์ดจ่ายที่เป็น pure point guard เดินเกมดีบัญชาเกมดี เล่นในจังหวะของตัวเอง Rick Carlisle คิดว่ารอนโดเล่นบาสได้ช้าเกินไป เนิบนาบเกินไป อยากให้เขาเพิ่มจังหวะของเกมมากกว่านี้ เล่นเกมเร็วได้มากกว่านี้ เขาเลยบีบบังคับ rajonrondo สุดท้ายแล้ว คนหัวแข็งแบบรอนโดกับคาร์ไลเมื่อปะทะกัน ก็ต้องมีการแตกหักกันไปข้างหนึ่ง สุดท้ายแล้วพวกเขาต้องแยกจากกัน และจบไม่สวยด้วยการย้ายออกไปของ rajonrondo ซึ่ง Rick Carlisle ก็ออกมายอมรับในตอนหลังว่า นี่คือความผิดพลาดครั้งหนึ่งที่ปล่อยรอนโดออกจากทีมไป และไม่สามารถจบปัญหากันได้ รวมถึงเดนิส สมิธจูเนียร์ การ์ดจ่ายตัว run เกม การ์ดจ่ายตัว fast break เขากับ Rick Carlisle ก็ไม่ลงรอยกันนัก อาจจะไม่ได้มีปัญหาในหน้าสื่อ แต่ความสัมพันธ์มันเย็นชาเสียเหลือเกิน ก่อนที่ Rick Carlisle จะไปใช้เด็กดาวรุ่งอย่าง lukadoncic แม้ว่าจะปั้น lukadoncic ให้โอกาส lukadoncic แต่ก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จะเห็นได้ว่าตลอดทั้งอาชีพของ Rick Carlisle ไม่มี point guard คนไหนลงรอยกับเขาเลย เมื่อก้าวมาถึง Rick Carlisle ในร่างปัจจุบันนะครับ เหตุการณ์สำคัญเนี่ยมันเกิดเมื่อธันวาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในตอนนั้นเนี่ย Rick Carlisle เนี่ยมีผู้เล่นอยู่ในมือไม่ว่าจะเป็นซาโบนิส ไมล์เทอร์เนอร์ คาริสเลเวิร์ด มัลคอมบ็อกดอน ในตอนนั้นเขาเนี่ยอยากให้ซาโบนิสเนี่ยเป็นเซนเตอร์ที่มา screen pick and roll แล้วก็ไหลเข้าหาห่วง ถ้าไหลเข้าหาห่วงไม่เจอลูกให้ดีดออกไปที่ corner เลย อยากให้ทีมเนี่ยมี space มีที่ว่างเยอะๆ บอลลื่นไหลเล่นพื้นที่กว้างๆ แต่ซาโบนิสเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เล่นแบบที่เขาอยากเป็น ไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เล่นกับพื้นที่ได้ดีนัก ทำให้เขาเนี่ยต้องการจะทุบทีม อยากให้ indianapacers เป็นทีมยุคใหม่ หลังจากฤดูกาลนั้น ทีมก็มีการเทรดเกิดขึ้น ซาโบนิสย้ายไปซาคราเมนโตคิง คาริสเรเวิร์ดถูกเทรดออกไป มัลคอมบ็อกดอนถูกเทรดออกไป แล้วก็เริ่มเป็นการเริ่มยุคใหม่ของ indianapacers หลังจากนั้นไม่นาน ไทริส haliburton ถูกเทรดมาอยู่ indianapacers โค้ช Rick Carlisle เนี่ยได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต เขาเนี่ยพยายามจะบังคับ point guard เป็นหลัก พยายามจะปรับปรุง point guard ให้เป็นแบบที่เขาต้องการ แต่พอมาถึงยุค haliburton Rick Carlisle ได้เปลี่ยนไป จากคนที่พยายามควบคุมปรับปรุง point guard ให้เป็นแบบในรสนิยมของตัวเอง วันนี้เขาผ่านเรื่องราวมากมาย เขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้ต้องการควบคุม เขาต้องการดึงสิ่งที่ดีที่สุดของ point guard ออกมาใช้ ถ้า point guard เป็นไทริส haliburton นี่คือ point guard ที่ แปลกประหลาด เป็น point guard ที่ชนะตัวแรกไม่ได้ ไม่ได้มีความเร็ว ไม่ได้มีการเลี้ยงจี๊ดจ๊าด แต่เขาเป็น point guard ที่เปิดบอลได้ดี คุมจังหวะของเกมได้ดี ยิ่งเล่นเกมเร็วเท่าไหร่ ยิ่งรีบยิ่งร้อนรนเท่าไหร่ haliburton ยิ่งบัญชาเกมได้ดีมาก นี่เป็นการ์ดที่ถูกจริตแบบเขา และเขาวางโครงว่าต่อไป ทีมของเขาเนี่ยจะเป็นทีมที่เล่นเกมรุกที่ลื่นไหล จ่ายบอลกันนัวๆ แล้วก็เล่นกันได้ดี นี่คือการจ่ายที่ถูกจริต หลังจากนั้นเนี่ย Rick Carlisle กับ haliburton ก็ทำงานร่วมกัน เขามองว่านี่จะเป็นการจ่ายแบบใหม่ ที่เขาจะปลุกปั้น เป็นคนที่ยืดหยุ่นได้ รับฟังได้ และพูดคุยได้ เป็นการจ่ายแบบที่เขาไม่เคยมีมาก่อน เขาเริ่มทำงานไปพร้อมกัน haliburton ต้องการพิสูจน์ตัวเองที่เพเซอร์ Rick Carlisle ต้องการทำงานกับการ์ดใหม่ๆ ที่พร้อมจะเปิดรับความคิดเห็นแบบที่ไม่ต้องควบคุม และก็เมื่อทั้งสองคนไว้เนื้อเชื่อใจกัน ในยามลำบากของ haliburton ก็มี Rick Carlisle คอยเป็นที่ปรึกษา คอยให้คำแนะนำ haliburton ต้องการมีจุดยืนใน เอ็น บี เอ ต้องการเป็นการจ่ายที่โดดเด่น เขาทั้งสองคนทำงานกันได้ลงตัว ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Rick Carlisle พยายามปรับการ์ดเป็นแบบของเขา จนวันนี้เขาให้การ์ดคนนั้นเติบโตในแบบของตัวเอง เกมของเพเซอร์ก็ลื่นไหลมากขึ้น เล่นได้ดีมากขึ้น ซึ่ง Indiana pacers ทีมนี้เนี่ยเป็นเกมที่แบบแปลกประหลาด วิธีการเล่นของพวกเขาเนี่ยถ้าเป็นทีมอื่นจะลากบอลมาก่อน หก วินาที สิบหก วินาทีค่อยเล่น แต่ Indiana pacers ใช้เวลาแค่ สามสี่ วิขึ้นแดนบน ยี่สิบ วินาที พร้อมโจมตีฝั่งตรงข้าม และบอลจะ movement ลื่นไหลตลอด ทีมตรงข้ามจะจับจังหวะการเล่นของเขาได้ยากมากๆ เมื่อมี haliburton เป็นคน control เกม นี่คือจุดแข็งของ Indiana pacers ในยุคใหม่ และก็เมื่อ Indiana pacers สองสาม ปีหลัง มี haliburton บัญชาเกมเป็นหลัก เมื่อถูกจับตายโดยบอสตันเซลติก บอสตันเซลติกเนี่ยเอาคนมาปิด haliburton เขาก็มีเนมฮาร์ดที่พร้อมจะก้าวขึ้นมา และเกมก็ลื่นไหลมากขึ้น ต้องมาดูกันว่านี่คือทีมยุคใหม่ ทีมที่เล่นเป็นระบบ ทีมที่เล่นเป็นทีม ใช้การลื่นไหลของบอลเป็นจุดโจมตี Rick Carlisle เป็นโค้ชที่เติบโตขึ้นจากการเรียนรู้ คนในวัย หกสิบ กว่า ก็ยังไม่หยุดพัฒนา มาดูกันว่าเพเซอร์ในยุคใหม่ยุคนี้จะไปได้ไกลขนาดไหน Rick Carlisle ที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจะพาเพเซอร์ไปถึงเป้าหมายได้หรือไม่ มารับชมไปพร้อมกันนะครับ